มาแล้ว รอบนี้ไม่พลาดนะครับ ไปก่อนแบบนะครับ โอเค เคยเล่นเกมนี้กันไหม มันชื่อว่า Cover Orange มา เล่นบน iPad นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เกี่ยวกับ การที่จะต้อง ปกป้องน้องส้มนะครับ จาก ฝนพิษฝนกรดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันดู นี่เขาจะสอนเล่นนะครับ ว่าถ้า อันที่หนึ่งก็คือต้องเอา น้องส้มเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ อันที่สองก็จะเป็นการทำให้ น้องส้มเนี่ยมีโล่กำบังเมฆฝนกรดนะครับ คือถ้าเกิดเราสามารถป้องกัน น้องเมฆน้องส้มได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราผ่านด่าน ลองไปดูกัน นะ อันนี้ง่ายๆเลยก็คือมีอุปกรณ์ให้1ชิ้นนะครับปล่อย ลงไปน้องส้ม ก็จะปลอดภัยจากฝนกรด นี่ มาละ อันนี้ถือว่าผ่านนะครับ ด่านที่2จะเริ่มยากขึ้น ลองดูนะครับ นี่เราก็บังตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็อันที่2ตรงนี้ ครับ ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะง่าย นะ สังเกตตรงมุมซ้ายล่างนะครับก็จะมีตัว หมวกพิเศษถ้าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมีหมวกเพิ่มขึ้น หมวกนี่ไว้ทำอะไรกันในกรณีที่ต้องการจะผ่านด่านแบบไม่ต้องช่วย ไม่ต้อง ให้ อุปกรณ์มากำบังนะอันนี้เริ่มยากแล้วเห็นไหม โอเค ก็ไม่ยากมากด่าน3ชื่อเกมว่า Orange Cover นะใน iOS เนี่ยไปโหลดมาเล่นกันได้ โอเคด่านต่อไป จะสังเกตว่ามี ระเบิดนะครับอยู่ด้านซ้ายเนี่ยแล้วก็มีอุปกรณ์มาให้อันเดียว นี่ไอ้ระเบิดอยู่ด้านล่างเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ถ้าเกิดเราเอาอุปกรณ์ลงมาแล้วเป็นสีแดงเงี้ยแสดงว่ามันลงมาไม่ได้นะปล่อยก็ไม่ได้เห็นไหม เราต้องปล่อยให้มันนี่วิธีการก็คือเนี่ยจะปล่อยให้ลูกกลมๆเนี่ยกลิ้งไปโดน ไม้อันนี้แล้วมันก็จะกลิ้งลงมาตรงนี้เดี๋ยวลองดู ครับ ระเบิดก็จะถูกจุดนะครับการดันน้องส้มเข้าไปในที่ปลอดภัย ด่าน4ด่านแรกๆนี่ยังง่ายอยู่นะครับ ผ่านไหม เอ้ยผ่าน โอ้ย <laughs> เสียงน้องส้มก็จะน่ารักหน่อย มาต่อมาครับเอาเริ่มงงแล้วทำยังไงถ้าไปกดมันโดนมาแล้วมันจะไม่ได้แล้วนะ ยากละ น่าจะต้องทำให้เลื่อนลงมาก่อนไหม โอเคโอเค ได้ละ กิ้งส้มไปทางนี้นะครับแล้วก็แต่ปัญหาคือตรงนี้อาจจะ ตายด่านนี้เรียบร้อย มาดูว่าถ้าไม่ผ่านจะเป็นยังไง นะครับ นี่เล่นให้ดูไม่ผ่านนะ <laughs> นี่ฮะโดนฝนกรดเต็มๆเลยน้องส้มก็จะเน่าไป โอเคตรงนี้ด่านสี่ท่านจะต้องทำแบบนี้ครับ กิ้งไป ตกช่องตกอะไรก็ตายนะ ไม่ทำไมไม่ตกละอันนี้โอเค เราก็บล็อกไว้ ครับ เรียบร้อย สามารถกดปุ่มเร่งให้เมฆฝนมา คือถ้ามีอะไรขยับอยู่เนี่ยมันก็ยังไม่หยุดเห็นไหม โอเคเมฆฝนก็มาก็ต่อเมื่อมันหยุดนิ่งแล้วนะครับ ชูธงด้วยดีใจนะ ด่านต่อไป โอเคน่าจะทำแบบนี้นะเอาส้มลงไปในหลุมนะ แล้วก็เทไอ้นี่ลง โดยการงัด กระถางไม้นี้มัดนี่ โอ้ย ง่ายนะครับตัวไอ้เม็ดขาวๆที่ลงมาเนี่ยมันจะป้องกัน ไม่ให้ ฝนกรดนะครับตกลงมาโดนน้องส้มได้ เป็นไง ผ่านแบบง่ายๆมีคะแนนด้วยนะสกอร์ด้านล่าง937ก็คือ เวลายิ่งใช้น้อยเนี่ยในการผ่านด่านก็จะทำให้ ได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับ โอ้ มีโอ้ยไม่ทันนะมัวแต่ดู ต้องระวังต้องบางจังหวะบางเกมมันต้องรีบรับน้องให้ทันไหมไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปล่อยเลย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  โอ้ย ตาย โอ้ยเดี๋ยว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 อ๋อสอน ถ้าเกิดอย่างที่บอกคือถ้าเกิดไม่ผ่านจริงๆไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ใส่หมวกให้น้องส้มซะ นะครับ ไม่ใส่เราจะเก็บไว้ มันต้องอย่างนี้ครับ กะจังหวะดีๆ เร็วมากด่านนี้ด่านที่7รอดจ้า เฮ้ย ยิ้มยิ้ม เลเวล7นะได้นี่ด้วยได้ดาวด้วยนะครับ ยังไงดีมีส้ม2ลูกแล้ว นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังเหลืออีก3สิ่ง โอ้ย ลองไป อย่างนี้รอดไหมมาลุ้นกันไม่น่ารอดนะมีช่องว่างอยู่ โอ้ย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  โดนทั้งคู่เลย ไม่ครับไม่ ตรงนี้ มัด โอ้ย นี่พัดลงไป โอ้ย เอางี้ <laughs> หมูมาก ปลอดภัยจ้าไม่ต้องกลัว มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละด่านเนี่ย โอ้ย นี่จะออกน่ารักน่ารักฝึกสมองได้นะครับน้องๆสามารถ ที่จะ โอ้อันนี้แอบยากนะ อันนี้ก็คือมีสองเม็ดส้มมี2ใบนะ วิธีการก็คือแบบนี้ครับเราจะให้ไม้เนี่ยมาครอบนี้แล้วก็ไปเตะ น้องส้มอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้กิ้งเข้าไปโดน เอ้า น่าจะถูกแล้วแหละ <laughs> ให้ผลกด ผลกดก็มีน้ำหนักนะครับทำให้ ตัว กล่องไม้เนี่ยล้มลงบังน้องได้ โอ้ย <laughs> เสียงน่ารักดีนะเกมนี้สามารถเล่นออฟไลน์ได้นะครับ บอกได้เลย นี่น่าจะง่ายนะอันนี้กิ้งกันไปห้อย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  ง่ายไหมง่ายจริงปะเนี่ย มาดูกัน เดาว่าโดนจากช่องฝั่งขวามือนี้แน่เลย มาสวดมนต์ให้น้องส้มกัน ไอ้รอด อุ้ย10 ด่านแล้ว เกือบ10 นาทีนะด่านหนึ่งเกือบนาทีเหมือนกัน โอ้ยอะไรเนี่ยเห็นมีระเบิดนะครับ ระเบิดน่าจะตี แล้วก็ไม้ กระเด้งไปโดนลูกกลมๆล็อกเวียนนี่ เราลองได้ครับลองก่อนได้ น่าจะต้องไวคิดว่านะครับเปิดปุ๊บเนี่ยก็ดีดส้มนี้ลงมาปั๊บแล้วก็ลงน้ำไป เนี่ยท่าเนี่ยครับคือแต่เราต้อง สามารถทำให้น้องเนี่ย ลงมาอยู่ใน กลุ่มเพื่อนได้ก่อนนะครับ อาจจะ ดีดเบาๆอย่างนี้แล้วก็ปล่อยลงมา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผิดทาง ผลกดจะกิ้งไปโดนลูกล้อไหม ไม่ช่วยนะ ตายไปหนึ่งฮะผิด ไม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละครับ อาจจะผ่านนะ รอดจ้า เฮ้ย โอ้ ได้ high score ที่ด่าน 11 นะ ด่านนี้ ถ้ากระแทกน้องส้มไปปุ๊บ ลองดูก่อน อ้าว โอ้ย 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 นี่เลย <laughs> จบง่าย ต้องคิดเยอะครับ แบบนี้ก็ผ่านกัน ถ้าเกิดไม่ไปกระทบกระเทือน ไม่ผ่าน โอ้ย ไปไหมยังไงต่อ ยังไง ยังไง กระแทกลงมา ปั๊บ อุดด้วยอะไรดี อุดด้วย ลูกกลมๆนะครับ ออกเกวียนจะดีกว่า โอเค นี่ปลอดภัย นะครับ โอ้ย รอดครับ ด่านนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะ แอบยากไหม น่าจะกิ้งหล่นลง ท่อน้ำหล่นลงหลุมไม่แน่เลยนะครับ เอาไม่หล่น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 ไงยังไงยังไงยังไง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ น่าจะต้องกิ้งให้แรงกว่านี้ โอเค รอดแล้ว เวลาดีครับ 974 คะแนน จริงๆแล้วเกมนี้เล่นไปด่านที่100กว่าแล้วนะฮะ หมดละ กลับมาเล่นใหม่นะ ให้ดูว่ามัน เริ่มต้นยังไงนะครับ เพราะถ้าไปดูหลังๆแล้วจะงงแล้วแต่ตามไม่ทันแหละ ตรงนี้น่าจะต้องกิ้งลงไป ดันไม้มาวางไว้นะครับ ปัดปัด โอ้ยโอ้ย โอ้ย รอดจ้า มาอีก6ด่านแล้วเดี๋ยวไปแล้วนะครับวันนี้มาลองเล่นให้ดู เกมนี้เกมนานแล้วแหละอาจจะเคยเล่นกัน ถ้า น้องๆคนไหนยังไม่เคยเล่นก็ มาลองดูนะครับ ด่าน15มีอันเดียว ยังไง อันนี้ดีดน้องไปแน่นอนมันจะเป็นคานกระดกนะ เอา เรียบร้อย ศพไม่สวยแน่นอน เรียบร้อยนะครับลาก่อย ต้องหาจุด ที่ให้มันเอาพาน้องขึ้นรถให้ได้ สำคัญคือต้องให้ระเบิดติดด้วยนะ ที่จะระเบิดจะได้กัน เม็ดฝนกดด้วยเพราะงี้โอกาสกระเด็นเนี่ยโดนแล้วเห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แถวนี้ ห้อยห้อย เหมือนเดิมไม่เอาครับ แต่ตรงนี้อ่ะ โชคดี เอา ลาก่อน แถวนี้นะ <laughs> ยังใกล้อ่ะ แถวนี้อ่ะ เบาๆ โอ้ย หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน ใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ไป แถวนี้แถวนี้เอาตาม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 จะได้ไม่แรงมาก ไปเบิดมา นี่แหละนี่แหละต้องแบบนี้ครับ ต้องแบบนี้ด่าน15นะครับ หัวเริ่มร้อนแล้วนะครับ โอ้เริ่มมี เครื่องหมุนเราได้ดูนะครับ เราจะต้องเขี่ยน้องลงไปก่อน ต้องไวละน่าจะต้องมือไวละ กิ้งเบาๆก็ดีดบัวขึ้นมา ไปไหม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 ดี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 ดลง ด่าน16นะครับ เริ่มสนุกแล้วเห็นไหม ด่านแรกง่ายนะหลังๆเนี่ย ไม่ค่อยง่ายแล้ว เริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาอีก4ด่านมา เฮ้ย น่ะสังเกตไอ้ตัวนี้มันจะ เป็นกล่องที่เดินได้นะ แต่วิธีการ เราจะต้องทำให้มันลงมาให้ได้ ลองระเบิดดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวระเบิดจะเขี่ยลูกกลมๆเล็กๆเนี่ย เดินมาละ คำถามคือเดินไปไหน นะ เดินไปไหน ไอตัวนี้ผ่านแล้วไอตัวนี้น่าจะรอดนะครับตัวแรกนะ ลองดู เฮ้ย ไม่น่ารอดมีรูอยู่ ลุ้นกันกิ้ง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  นาว กล่องก็ ลองปิดนี้ก่อนไหมปิดไว้ สองให้น้องส้มกลิ้งเนาะ ปึ๊บอุดรูสวยงาม มันน่าจะเขี่ยเพื่อนมันลงไปรอมันแป๊บหนึ่งนะ ไปไหมเดิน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 นั่นแหละนั่นแหละตามคาด ดะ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  ไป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 ดีดีดี งั้นลูกนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับน้องจะเดินไปเรื่อยๆนี่แหละ สุดยอด ด่าน17นะครับ มานะมานะ <laughs> นี่สวยงาม ลูกนึงโยนทิ้งไปได้เลยนะครับ มาสองด่านสุดท้าย อันนี้ดูแล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วโยนทิ้งไปเลย <laughs> คือถ้าไม่ หมุนก็ ห้าวไง ครับเราก็วางเบาๆเนี่ยวางไม่ให้มันหมุนนะไม่ให้มันเคลื่อนที่ ถูกไหม เอ้ยหมุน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 ออกหมุนออกหมุนออก เร็วมาก อย่านะ ปาด เปิดลง <laughs> เราจะไม่ใช้หมวก เราจะไม่ใช้หมวก จะ โอเครู้แหละ รู้เรื่อง ก็เปิดมันซะ นี่ไงนี่ไง แต่ถ้าวางไม่ดีนี่โดนระเบิดก็นะ น้องก็จะไส้แตกอยู่ในนี้นะครับโดนลูกระเบิด ตายคาที่ ผ่านไปแล้ว18ด่านนะฮะสนุกไหมครับเกมนี้ มันต้องเล่นเองไงเกมนี้บอกเลยว่า ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะสนุกเพลินๆนะ แก้เครียดนะครับ วันละ 3-4 ด่าน 5 ด่านแก้เครียดกันไปนะครับ นี่อันเดียวเลยหรือโอ้โหน่าสนใจนะนี้ ลงมาก็ปิดตรงนี้นะครับไม่น่าจะได้นะครับ แล้วเราควรใช้ระเบิดให้เป็นประโยชน์ครับ <laughs> คือถ้าปล่อยลงมาตรงๆเนี่ยมันน่าจะ ไม่ลงมาแล้วก็เปิดช่องให้เม็ดฝนกรดเนี่ย โดนน้องส้มได้ มาครับด่านสุดท้ายเดี๋ยวจะไปแล้วนะ <laughs> หัวเราะอย่างสะใจ มีค้อนเทพเจ้าทอนะครับ มี2อย่างให้เลือก ดูแล้วน่าจะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ดีดระเบิด ไม่น่า work นะครับ ไม่น่า work โอ้ย ปล่อยลงมาปั๊บ ค้อนตี มาแล้ว เฮ้ย จบครับ ด่าน20ดูตามไม่ทันก็ย้อนดูเอานะครับ <laughs> ง่าย โอเคก็ต้องขอฝากไว้นะครับสำหรับเกม Orange Cover นะ เดี๋ยวจะลองหาลิงก์มาทิ้งไว้ให้ที่ใต้ คลิปนะครับ 20 ด่านแล้วโอเค ก็คือจะเป็นฉากไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทุกๆ 20 ด่านเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดแมปใหม่ได้นะครับ แล้วก็มีคะแนนสะสมอยู่นะครับ ตอนนี้ได้ 18,944 คะแนน นะ ดูอีกทีเกม <laughs> เกมชื่อ Cover Orange นะ พูดผิด นะครับ ขอแคปหน้าจอไว้นิดนึง โอเค ได้ครับ ไปก่อนครับ ด่านละประมาณ1 นาทีนะเนี่ย โอเค ถ้าชอบนะครับคลิปเกมลักษณะนี้นะครับ ก็จะมาทำให้ ดูกันนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ดีกว่า โอกาสหน้าเจอกัน นะครับ ไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องนิดนึงนะ วันนี้ผู้ติดตามก็ยัง มีไม่มากนะครับ ฝากไว้ด้วย โอเค ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย